มา
ถึงคิวของหนุ่มๆกันแล้วนะคะ
ครับ
ให้เริ่มแนะนำตัวชื่อนามสกุลอาชีพเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากด้านล่างนี้เลย
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อโจครับชื่อเล่นโจครับตอนนี้ทำงานเป็นนักดนตรีอยู่ครับแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ครับ
อืม
ค่ะ ถัดไปค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อสอนเป็นสถาปนิกครับ
อืม
อืมดูติด
<laughs>
เย่พี่ชอบแมน
ครับ
เออ น้องอะไรเอ่ย
ครับชื่อบุ๊กนะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวครับ
อ่า
ค่ะ และสุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธอาสานาสินครับ ตอนนี้เป็นครูสอนดนตรีอยู่ที่ KPN แล้วก็ ศิลปินฝึกหัดอยู่ที่แกรมมี่ครับ
อ๋อ
นี่คุณหน้าคุณตากันดีนะคะคนนี้เพราะว่าเป็น
AF
น้องๆ AF9
ใช่ไหมฮะ
เนอะตอนนู้นเนอะเรามาเริ่มต้นจากคุณโจเลยดีกว่าค่ะอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะคุณโจที่บอกว่าเป็นนักดนตรีเนี่ยไม่ได้เป็นนักดนตรีธรรมดานะเห็นว่าเป็นนักดนตรีบำบัด
อืม
นักดนตรีบำบัดใช่ครับใช่ครับ
คือยังไงมันไม่เหมือนเป็นนักดนตรีธรรมดายังไงมันจะแบบบำบัดอะไรยังไง
<laughs> ใช่ครับก็คือเป็นการรักษาคนไข้หรือรักษาคนเด็กออทิสติกหรือวัยรุ่นที่มีปัญหาเรื่องอารมณ์ นะครับ
พี่ปออย่างนี้บำบัดได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ
น้องจะบำบัดพี่เรื่องอะไรดีครับ
อ๋อ ไม่แล้วคือเราใช้ดนตรีอะไรยังไงใช้
<laughs> แล้วแต่พี่อะ
อ่ะ
เปียโนกีตาร์หรือว่าทุกอย่าง
ใช้เปียโนทุกอย่างครับแล้วแต่คนไข้ครับ
คือเดี๋ยวก่อนนะพี่ถามนิดนึงโจคือสมมุติว่าแต่ละคนเนี่ยเพราะ มีปัญหาที่แตกต่างกันไปสไตล์ดนตรีก็ต้องแตกต่างไปด้วยถูกปะ
เออ
ใช่ครับ คือโกก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
คนไข้ครับ
อย่างสมมุติที่ต้องการให้เขาฉลาดขึ้นอ่ะ
เออถ้าอย่างผมเนี่ยผมเป็นคน
<laughs>
โง่ๆไม่ค่อยฉลาดเงี้ยน้องมีแบบเล่นดนตรีบำบัดให้พี่ฉลาดขึ้นอย่างนี้มันมีไหม
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเรา
มันทำให้
น่าจะทำได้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 เลยครับได้เลย
ต้องคุยกันแล้วล่ะน้อง
ถูก
ครับเดี๋ยวนะ
ถ้าจะคุยอีกยาวเลยนะคะ
เออ อ่า
ก็คือจริงๆไอ้ดนตรีบำบัดนี่เราสามารถไปรักษาได้ที่ไหนคะทำงานอยู่แบบ
ทำงานที่คลินิกครับตอนนี้ทำใช่ครับ
อ๋อ
มันมีคลินิกเป็นดนตรีโดยเฉพาะเลยเหรอ
เป็นคลินิก
แพทย์ทางเลือกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคลินิก psychiatrist ครับมีคลินิกเป็น psychiatrist psychologist เป็นมีหลายคนครับ
อืมคือปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ
อ๋อ
อืม
เออเออ
ด้านนี้โดยตรง
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนจบเป็นแบบเป็น
อืม
เป็น
หมอเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นนักดนตรีเฉยๆ
เป็นนักดนตรีครับ
อืมถือ
อ๋อ
เป็นออโทติครับเป็น
นักจิตวิทยา
ใช่ครับอันนี้
อ๋อคือต้องบอกก่อนเขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด
เออเออเออ
<laughs> ไม่ค่อยชัด
เป็นลูกครึ่งหรือว่า
ลูกครึ่งโคลอมเบียครับ
อื
อ๋อโคลัมเบีย
ม ค่ะโอ
เออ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 ้อ่ะ
ประเทศนี้ไม่ค่อยคุ้นเคยเลยล่ะอ่ะ
คน อ่ะน้องคนต่อไปไม่เป็นไรเราไม่ต้องพูดหรอกเอาอันนี้พูดแทนแล้วกัน
ค่ะ อย่าสิ
<laughs> ดูไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
น้องสอนเขาจะแบบเป็นคนที่พูดเสียงต่ำๆนิดนึงนะคะเราจะพยายามเค้นเขานิดนึงใครบังคับให้มาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออ อ๋อ เออเออ
สอน
ไม่ครับไม่
<laughs>
คือเสียเวลาทำมาหากินน้องหรือเปล่าเนี่ยดูนั่งแบบว่า
เอาไม่เป็นไรวันนี้วันหยุดครับ
พูดน้อยแต่ เออเอออ่าอ่า
เป็นสถาปนิกอยู่
ครับ
ออกแบบเป็นบ้านหรือเป็นโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือว่าทั้งหมด
อ๋อสตูดิโอผมออกแบบบ้านเป็นพิเศษฮะ
พอดีพี่จะทำเรือนหออ่ะ
อืม อื
ได้ได้
เดี๋ยวติดต่อไปนะ
ม
ติดต่อได้บริษัท A49
โอ้โห
อ๋อ A49
A49
คุณ
บริษัทใหญ่นะใช่ไหม
บริษัทใหญ่ฮะแต่ว่าผมอยู่ใน
อ๋ออ๋อ
section ที่ทำบ้านโดยเฉพาะ
อ๋อ
อ๋อคือเขาจะมีแบบว่านู่นนี่แล้วผู้ชายที่เป็นสถาปนิกแบบนี้เนี่ยเราจะแบบมีโอกาสได้เจอผู้หญิงเยอะไหม
ได้เจอถ้า เจอคนในออฟฟิศแล้ว
มีการแบบจีบจีบเอ้ยแต่คนนี้เขายิ้มเยิ้มยิ้มแบบสาวๆน่าจะชอบนะถ้าเราไงสาวๆที่ออฟฟิศชอบน้องเยอะไหม
<laughs> เออเออ
<laughs> ผมยังเป็นผู้น้อยในออฟฟิศอยู่ไม่ค่อยได้เจอลูกค้า
อ๋อ
ไม่ต้องลูกค้าที่เพื่อนๆกันเนี่ย
เพื่อนๆในออฟฟิศก็ได้
เออมีไหมสวยๆมีไหม
<laughs> ไม่ ก็ ไม่ขนาดนั้นคนส่วนใหญ่จะอดนอนกันเยอะ
อ๋อเราก็อดนอนใช่ไหมวันนี้
อ๋องานหนัก
ใช่
เออเขาอายุแค่ 23เองนะ
เอ อเออน่ารักดีวะ
23 นี่เรียนจบจากที่ไหนมา
อืมอืม
<laughs> ที่จุฬาครับ
อ๋อสถาปัตย์จุฬา
อ๋อ
ครับ
ครับ
โอ้เพื่อนฉันเป็นเนี่ยรุ่นพี่เยอะเลย
นี่ก็อยู่จุฬาเหมือนกัน
อืม
ครับ
ใช่ไหม
สมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเด็กบัญชีอ่ะผู้หญิงต้องบัญชีผู้ชายต้องถาปาด
เออ แล้วคุณเคยได้สถาปนิกบ้างไหมไม่เคยได้เลยเหรอ
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลย
อ๋อ
มาข้ามมาที่ น้องบุ๊กดีกว่าคนนี้น้องน้องเล็กสุดแต่ตัวใหญ่สุด อายุ22
โอ้หน้าแก่เนาะ
<laughs>
ล้อเล่น
น้องเขาตัวโต
22เหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ไอ้ที่บอกทำธุรกิจส่วนตัวคือจะทำอะไร
อ่า เชิงผลิตสารเคมีครับเหมือนในหนัง Breaking Bad อะ
ฮะ
อ่าโว้ย
ที่ผสมผสมผสมแล้วก็ได้ของออกมาเป็นผงผง
อันไง
แล้วเรากะจะผลิตอะไรดีครับสารเคมีประเภท
เฮ้ย เออ
เป็น
ไหนดีฮะ
นาโนแคลเซียมคาร์บอเนตครับ
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
นาโนแคลเซียมคาร์บอเนต
ใช้ในได้ในหลายอุตสาหกรรมเลยครับ
อ๋อเหรอ
เช่น
ผลิต
เช่น ใช้ในสีทาบ้านอะไรเงี้ย
อื ม
เพื่อ สีบ้าน
เซอร์ เพื่อมันจะเป็นเหมือนกับไปแทนสารตัวหนึ่งได้แล้วลดต้นทุนได้ครับ
อ๋อนี่
อ๋อ
แล้วก็ปลอดภัย
พี่ชายฉันก็ผลิตนะน้ำมันพราย ดีตลอดเลยเนี่ยล้นใต้คางเนี่ย
เออเออเออโอเคจะให้ผมเป็นอะไรมั่งวันเนี้ย
<laughs> มอมนั่นแหละดีละเออเนอะแล้วเรียนจบอะไรมาจ๊ะ
จบวิศวะจุฬาครับ
นี่ก็จุฬาเหมือนกันเออเนอะ
อ๋อ
มาอีกหนึ่งคนน้องเอิร์ธ
ครับ
น้องเอิร์ธตอนนี้ก็อย่างที่บอกเป็นนักดนตรีเป็นครูสอนอะไรเอ่ย
สอนร้องเพลงกับกีตาร์ครับที่ตอนนี้สอนอยู่ครับ
อืม นักเรียนส่วนใหญ่กี่ขวบ
ส่วนใหญ่จะโตแล้วครับ
หรือโตแล้ว
อื
ก
อืม
ม็
40 up ครับตอนนี้
ฮะ
เรียนเยอะด้วยครับใช่ครับ
จริงป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเขาแล้วเขามาเรียนแบบ girl band หรือว่าไง
ไม่ไม่ใช่เกิร์ลแบนด์ก็มาเรียนร้องมาเรียนกีตาร์ปกติอะครับ
แล้วคือเคยถามไหมว่าเขาเอาไปร้องที่ไหน
เหรอ
ปกติส่วนใหญ่เขาจะแบบจะมีงานอีเวนต์อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ไปร้องโชว์เพื่อนมันจะมีแบบว่าเฮ้ยไปร้องไปร้องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ อ๋อคือหนึ่งเพลงเท่านั้นเรียนหนึ่งเพลง
อ่าใช่ครับเรียนหนึ่ง
อ๋
อ
เพลง
อนี่
ื
นี่เจ้เตรียมตัวเลยเดี๋ยวปีหน้าเจก็ต้องเข้าคอร์สนี่แหละผมว่า
ม
สนใจไหมครับ
เออสนใจ แหม
อย่าสิ
สามีไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยต้องหาอะไรที่มัดใจสามี entertain เนี่ยเลย
โอ้ยจะใช้วิธีอื่นเนี่ย แหมไม่ต้องร้องเพลงหรอกเนอะเออ
เออ แล้วก็ไปเสร็จปุ๊บก็ไปเรียนการบำบัดหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
เออถูกใช่ไหมเอามาที่สเปคสาวๆบ้างเพราะว่า Cleo เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆเนอะ
อืม
ชอบผู้หญิงแบบไหนเออ
หนุ่มๆก็เยอะ
เออเอาถามน้องเอิร์ธก่อนเลย
ชอบคนยิ้มเก่งครับ
อ๋อเหรอ
เสียดายพี่จะมีสามีแล้วอีกไม่นาน
อ๋อไม่ดีแล้วดีแล้วละน้องเออดีแล้วน้องโชคดีละ
เอาเหรอเอาเหรอเออแล้วต้องแบบบุคลิกยังไงต้องแบบว่าหุ่นดีหน้าสวยหรืออะไรอย่างนี้
ชอบคนแต่งตัวเปรี้ยวๆหน่อยครับ
โอ้โห
เปรี้ยวเนี่ย
คือไม่ซักไง
ต้อง ต้อง
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
ต้องถ้าโป๊อะโป๊ได้ไหมโป๊แบบเซ็กซี่ได้ไหมโชว์ร่องอกหน่อยๆได้ไหม
มันก็ตามยุคสมัยครับก็ต้อง
นี่เข้าตัวเองเลยนะ
ไม่ไม่ไม่คือห่วงไหมหึงห่วงไหมถ้าเกิดแฟนแบบ
มันก็ต้องมีบ้างนะครับ
อ่าเหมือนเมื่อวาน
เหมือนเมื่อวานนี้ใครมานะเมื่อวานเนี้ยที่ตอบอย่างนี้เลยชอบแต่งตัวเซ็กซี่อ่ะ เด็กรุ่นนี้นี่เป็นอย่างนี้
อ๋อ
เออ
ทั้งนั้นเลยนะไม่ต้อง
แต่พอถามอย่างเงี้ยบอกเปล่าพี่ผมเก็บไว้ดูคนเดียว
เออ
อ่าว่าเออ
บุ๊กล่ะบุ๊กชอบแบบไหน
ชอบคนนิสัยดีครับ
หายากแล้วนั่นน่ะ
<laughs> ก็
เออ
ชอบเปิ่นๆนิดนึง
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่
มีอยู่คนหนึ่งฝึกงานที่เนี่ยชื่อเจนี่เดี๋ยวแนะนำมารู้จักวันหลังมาใหม่คนนี้นิสัยดี
อย่าไปแกล้งเจนนี่ นิสัยดีน่ารักเปิ่นๆเออ
ใช่น้ำหนักก็100 กว่า แต่น่ารักงานนิสัยดีด้วยตามที่เราชอบมาแหละเออ
เห็นไหมเออน้องสอนล่ะน้องสอน
เออชอบคนยิ้มเก่งด้วยคนแล้วกันนะ
เออเอาอย่างนี้แย่งกันนะ
ฮะ
เออ
กลัวเขาด้วยเหรอ
อะไรนะ
โอเค เยี่ยม
ไม่ก็คนนี้จะได้แบบว่าจีบไงคนนี้เข้าแบบว่าชาร์จทีหลังเพราะพูดไม่ค่อยเก่ง
เออนี่ร้ายคนนี้ดูนี่ร้ายเอ้ย
เออใช่ไหมโจล่ะโจชอบ ผู้หญิงแบบไหน
ผู้หญิงน่ารักน่ารักที่เอาใจเก่งครับ
อ๋อ อ๋อ
ละละละ
เอาใจเก่ง
ที่
เอาใจยังไงถึงชอบ
ที่ชอบ ที่
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวตัด
ป้อน
ตัดเล็บ
ตักให้ตัด
อ๋อ
เล็บ
<laughs> ได้ยินตัด
<laughs> ตัดเล็บสวยๆตักให้แล้ว
อ๋อเหรอ เหรอต้องอาบน้ำให้ด้วยป่ะ
เออ
เออ
ขอปิดกล้องก่อน
อ๋อเอออย่างนั้นหาง่ายๆเดี๋ยวพาไป
เออมีตังค์หน่อยก็ได้นะ
2,000
แหมน่าเกลียดจริงจริงๆอยากจะให้เห็นบรรยากาศในการสัมภาษณ์แบบนี้นานๆเลยนะแต่เวลาเรามีน้อยจริงๆอ่ะเดี๋ยวยังไงติดตามกันได้นะคะกับการประกวดของทาง
เออ เออ ครับ อืม
Cleo ด้วยอ่ะจะโหวตให้เบอร์อะไร
ครับ
เบอร์34ครับ
ค่ะ
อืม
เบอร์49ครับ
34 49
449
เบอร์27ครับ
ค่ะ
27อ่ะ
เออ18ครับ
อ่า
ค่ะแล้วโหวตยังไงแนะนำสิเตรียมกันมาหรือเปล่า
ทำกันบ้านมาไหม
ทำ
อ่ะมาท่อง
อ่ะขึ้นบนจอขึ้นบนจอเลย
เอามาเลยมาเลยอ่ะแล้วให้เป็นน้องอ่านให้ฟัง
มามามาอย่ารีรอ อืม
โหวตนะคะ3ช่องทางมีอะไรบ้าง
ครับอันแรกครับก็จะเป็นHot Click ครับก็คือเข้าไปในเว็บ Cleo Thailand ครับแล้วก็จะมีให้โหวตตาม
อืม
number ของคนเลยครับ
อ่าโอเค
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วก็มีทาง inbox คูปอง
ครับ
แล้ว
ครับผม
ใช่ครับ
ก็มี SMS ด้วยใช่
อื
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไหมคะ
ม
วันที่เท่าไหร่เราเจอกันย้ำอีกทีซิที่งานประกาศผล
วันที่ 28 ครับพฤศจิกายน
เป็น 28
อืม
ครับผม
นั่นแหละ ไปเชียร์หนุ่มๆกันได้เลยนะคะ จริงๆ Cleo น่าจะเอาบัตรมาแจกในรายการเรานะ
ครับ ได้ได้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เนอะใช่ไหมเดี๋ยวเราลองถามดูเนอะแบบให้ผู้โชคดีเนอะ
อ่า เออพูดทุกวันนี่จัดมาซะหน่อย
นั่นแหละยังไงฝากน้องๆไว้ด้วยนะคะ
อ่า
มีน้องเอิร์ธเบอร์ 18 น้องบุ๊กเบอร์ 27 น้องโจเบอร์ 34 แล้วก็น้องสอนเบอร์ 49 นะคะ วันนี้
อืม
หมดเวลาแล้วดีกว่า
สอนง่วงละ
<laughs>
ได้เวลานอนของสอนละ
ติดตามชมย้อนหลังกันได้เลยนะคะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Channel หรือว่า True Visions Anywhere ของเราค่ะ
ครับ ครับแล้วครับแล้วก็ส่งอีเมลมาพูดคุยกับเราได้นะครับFacebook แล้วก็ Instagram ติดตามกันได้ครับ
ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ